สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่โขสู้ครับ สวัสดีอีกที่นึงครับพี่น้องมาครับมากินมาแซ่บกับพ่อทุกคนครับ ก่อนกินพ่อทุกคนกะ ขอบคุณเขาครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่โขสู้ครับที่เข้ามารับชมพ่อทุกคนเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพ่อทุกคนคือเก้าครับ แล้วก็สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อทุกคนครับ มาครับมากินมาแซ่บกับพ่อทุกคนครับ โอ้ผึ่งตัวห้านะ <laughs> ผึ่งอยู่เนี่ยบินตอมกล้องอยู่ครับพี่น้องมามาแซ่บกับพ่อทุกคนครับ บินมาไปใส่แค่ครับลอยตอดพ่อทุกคนเนี่ยนะ ข้าวเหนียวก็ครับพี่น้อง กินอยู่หลังบ้านครับเมื่อนี้บรรยากาศ ออกไปข้างนอกไปได้ครับ บ่ฝนก็ยุ่งครับพี่น้องโอ้ยุงหลายครับเป็นนั่ง ตบยุงอยู่พอไปนั่นอยู่ นี่ ก้อยปลาพ่อทุกคนครับพี่น้อง ผักนี่ผักกระโดนครับพี่น้อง สะระแหน่ผักป้อมผักกาดหอมต้นหอมครับ แล้วก็จะมีคนคุณลองเอานี่มาแก้มน้ำครับพี่น้อง น่าจะไปได้ กรอบพี่น้อง หวาน มาแล้วครับพี่น้องเพิ่ง ต่อม กล้องโทรศัพท์คนคนครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ระวังนะครับไข้เลือดออกกำลังระบาดครับพี่น้อง อันตรายครับ ดูแลสุขภาพทุกคนครับ อือหือ สดน้ำมีแห้งครับพี่น้อง เมื่อใดกินเมนูมีสดน้ำโอ้รู้สึก มีแห้งกินม่อนคอดีครับพี่น้อง อ้าย สดน้ำแซ่บครับพี่น้อง กับพริกอ่อนเข้ากันดีนะครับ อืม คุยลาปลาพี่น้อง อืม อืม ถือห่อนเผ็ด หมองดีหมองแซ่บอีกอย่างก็เป็นปลาธรรมชาติครับพี่น้อง เนื้อมันเหนียวแน่นดีเนาะ นะ มันบ่เปื่อยครับมันบ่เละ คุณคุณไป ดำ ดำน้ำยิง ดำน้ำยิงกัน กับทีมงานครับ ปลาแซ่บมาปลาอ่างครับพี่น้อง ปลาธรรมชาติเนาะ โอ้ อือหือ กลมกล่อมเนี่ยต้มน้ำครับพี่น้อง <coughs> น้ำล้วนปลากะทิลงครับมันเลยกลมกล่อมครับ <coughs> นะครับ ไปดับน้ำก็ว่าไปไว้ไปเฮ็ดคลิปนะครับพี่น้อง ฝนตกก็เลยบ่ได้เฮ็ดเลยครับฝนตกแห้งครับพี่น้อง พากันดำ ดำน้ำตากฝนยิงเลยครับมุดยิงเนาะ ท้องมาครับ มัน เดี๋ยว คนคนกินเบิ่มคำชายนะครับเนาะ ไว้เจอกันไม่คิดหนาครับพี่น้อง